สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง Phobia นะคะโรคความกลัวหรือบุคคลที่มีอาการกลัวที่รุนแรงหรือสูงกว่าบุคคลปกตินะคะ ความกลัวในตรงนี้มีหลากหลายนะคะ จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราจะต้องกลัวตอนไหน กลัวสิ่งใดและกลัวอะไร คือคือจู่ๆก็จะกลัว จู่ๆก็จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเกิดสถานการณ์เหตุการณ์ หรืออาจจะมีความตกใจอย่างรวดเร็วหรือรุนแรง บุคคลที่มีอาการกลัวในตรงนี้ หรือโรคกลัวในตรงนี้นะคะ ก็จะมีความรุนแรงกว่าคนปกติ ซึ่งคนทั่วไปมีมีความสามารถที่จะกลัวได้ มีความที่สามารถที่จะวิตกกังวลได้ หรือสามารถที่จะไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้นะคะ ก็คือจะมีทุกอย่างที่บุคคลที่มีอาการโรคกลัวในตรงนี้มีครบทุกอย่าง แต่เพียงแค่ว่าบุคคลที่มีอาการโรคกลัวอยู่ในตรงนี้ หรือเผชิญกับโรคกลัวอยู่ในตรงนี้นะคะ ก็จะมีความรุนแรงมากกว่าคนปกติเท่านั้น มีทุกอย่างที่เหมือนกันหมด แต่เพียงแค่รุนแรงกว่าเท่านั้น แล้วก็ไม่สามารถที่จะลดระดับมาสู่อาการที่ปกติได้ หรืออาจจะทำได้ยากกว่าคนปกติในตรงนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งในอาการกลัวในตรงนี้นะคะ ก็จะเกิดการตระหนก แล้วก็กลัวไปในทุกสิ่งอย่างเนาะ ในตรงนี้ก็จะมีทั้งกลัวความสูง มีทั้งกลัวที่แคบแล้วก็กลัวแมงมุมในตรงนี้นะคะ ส่วนกลัวที่สูงในตรงนี้ในภาษาอังกฤษก็คือ acrophobia นะคะ ส่วนในที่แคบก็คือ claustrophobia นะคะ ส่วนโรคกลัวแมงมุมนะคะ arachnophobia นะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือจะเป็นในในลักษณะที่เหมือนกับจะมีอาอาการตื่นกลัว วิตกกังวลความอย่างรุนแรงในตรงนี้ แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็หัวใจจะเต้นเร็ว ความดันในเลือดสูง แล้วก็หัวใจ ก็คือหัวใจจะเต้นแรง มีอาการปวดหัวเวียนหัว พูดติดขัด ปากแห้ง คลื่นไส้ หายใจถี่ เหงื่อออก มือเท้า มือเท้าสั่น แล้วก็เป็นลม อาจจะมีอาการชักเกร็งบ้างบางคนในบางเหตุในบางกรณีเนาะ แล้วก็หมดสติไปนะคะ ก็คือจะมีกล้ามเนื้อตึงและชา อาจจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับก้าวขาไม่ออกอะไรประมาณนี้นะคะ กล้ามเนื้อตึงชา วิธีการแก้นั่นก็คือการที่ทำให้คุณนั้นฝึกจิตนั่งสมาธิออกกำลังกาย ทำ ทำตัวเองให้ผ่อนคลายนะคะ ทำวันละเล็กทีละน้อยนะคะ ไม่ต้องทำหนักหรือพยายามที่จะให้หายขาดเลยในตรงนี้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงวิธีการที่จะผ่อนคลาย ไม่สามารถที่จะหายขาดได้ เพราะว่าอารมณ์และอาการเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ในตรงนี้เนาะ เราไม่สามารถที่จะหนี ความรู้สึกหรืออารมณ์ หรือความต้องการทางด้านความคิดหรือจินตนาการของเราได้ในตรงนี้นะคะเราไม่สามารถหลุดพ้นหรือไม่สามารถหนีได้เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถทำได้เพียงแค่ผ่อนคลายทำให้ ความรู้สึกในตอนนั้นณขณะนั้นคลายไปได้เท่านั้นแต่ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นหรือหายขาดนะคะประมาณนี้เนาะอันนี้คือทำความเข้าใจกันนะคะแล้วก็มีการฝึกความคิด การที่ทำให้ใจของเรานั้น สบายเบาสบาย หรือไม่ยึดติดหรือไม่ไปคิดกับสิ่งเหล่านั้น พยายามคิดบวกเข้าไว้นะคะแล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานั้นพบเจอหรือกำลังเผชิญอยู่ในตรงนี้นั้น คลาย คลายไปหรือผ่อนผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาเท่านั้นนะคะนี่คือวิธีการแก้ไขสถานการณ์ของบุคคลที่เผชิญอยู่กับโรคกลัวนั่นในตรงนี้นั่นเองถึงแม้ว่าคุณนั้นจะมีสภาวะความกลัวที่รุนแรงแต่คุณสามารถที่จะผ่อนคลายตนเองได้ทำให้ทุกสิ่งอย่างที่ เป็นสิ่งที่หนักและแน่นอยู่ในตรงนี้ให้ผ่อนคลายออกมาเท่านั้นเองนั่นเองนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเบาและก็สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะเราฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ